โอ้
ปลาหยัง
เบิ่งจากการวนครับ
เบิ่งวนวน
วนของมือนี่ ไปเชื่อมันบอกว่า
โอ้ปลาเสื่อมปลาเสื่อม
กินเงินตัว
เบาๆ ปล่อย
เฮ้ยโอ้
ปึ๊ด เฮ้ย มาอีกแล้วครับ
<laughs> ได้แล้ว
คือตัวใหญ่ ที่เป็นเอียนหรืออิหยัง
โอ้ปลาปลาดุกเลยว่ะ
ปลาหยังโอ้เสื่อมยักษ์
โอ้เสื่อมจากเลยนี่โอ
โอ้
้
เบาเบาเบา นี่
นี่ครับได้อีกแล้ว
ได้อีกแล้ว
ปลาเสื่อมเหมือนเดิม สวัสดีครับอิสานพาหมานครับ อ่ามื้อนี้เฮามายามเบ็ดครับ หลังจากที่เฮาใส่ตอนกลางเว้นแล้วนะครับมื้อนี้เฮามายามเบ็ดใส่ประมาณห้าสิบถึงหกสิบหลังนี่แหละครับ นี่ครับหมายที่เฮามากะอยากมืดๆแน่มื้อนี้ นะครับ อ่ะ
ค่ำเนาะหัวก็มาฮอด
โอ้หัวแต่มาหอดครับ หลายอย่างหลายแนว ภาระหน้าที่แต่เฮ็ดอย่างแนวแต่ละมื้อแต่ละเว้น ไป ครับ
เบิ่งนำกันครับ
ตัวนี้พื้นที่เนี่ยมันจะเป็นพื้นที่หนองครับหนองแบบ มันมีแอ่งที่มันมันมีแอ่งเดียวที่มันเลิกกว่าหมู่ มันก็เลยแบบที่เขาคิดว่าป่ามันที่มาโฮมอยู่หม่องเดียวกันเลยพากันเอาเบ็ดมาใส่กัน
อืม
ประมาณหกสิบหลังนี่แหละ เป็นเหยื่อที่เขาใส่ก็เป็นเหยื่อหวก เหยื่อลูกกบครับ ซื้อมาจากตลาดบางเว้นนี่ โอ้แพงเด้ นี่ก็หลังนึงครับที่เขาใส่ไว้
บ่โดนเนาะ
โอ้เหยื่อยังอ้าว
หือ
โอ้แม่นแม่นระบาดเนี่ย
มีรุ่นครับ
โอ้ย
โอ้ขั้นกง
เว้ย
โดนอยู่วะอยู่อยู่บ่
รุดซะบ่เฮ้ย เนาะ
อยู่บ่ คือบ่ดิ้นเลย
อยู่ครับอยู่อยู่อยู่
เฮ้ยอยู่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 
อยู่ครับอยู่อยู่อยู่
โอ้ปลาคอครับ
โอ้โห โอ้โห
<laughs>
ช่อนครับช่อน
โอ้ใส่งามๆครับ
นี่แหละของแท้ครับ ครับเหยื่อหวก บอกแล้วบ่มีผิดหวังครับ
ต้องโดนเนาะ
โอ้บ่ธรรมดา นี่ครับ
ใส่งามๆเลยเนาะ
ใส่สวย
มีเตรียมแล้วครับ
เฮ้อ
นี่ครับเนี่ยเขาก็ได้
เหยื่อหวกครับ เป็นเหยื่อลูกออสนะครับ เหยื่อหวก เขาที่เสียบตรงประมาณกกหางมัน เสียบ
อืม
เสียบเบ็ดเข้าไป กกหาง
สูตรเลยเนาะนี่
ห้วยสูตรเลยเนาะโอ้ย โดดลง เขาอย่าเขาอย่าตัวใหญ่อะไรเพราะป่ามันจะย่านครับ
อืม
ตัวนี้หน่อยพอดี ตัวกลางๆนะ
พอดีเกินนะบ่แค่
เออโอ้โอ้ เสียบนี่ลงไป
โอ้ หมานหมานครับมื้อนี้ ต้องใส่จั่งใดครับ
ใส่ให้มันอ่า ให้มันมีการดิ้นจักหน่อยครับเพื่อว่าเป็นการล่อปลาให้มัน ให้มันในมันหูจักว่ามี สิ่งมีชีวิต
เนี่ยเนาะ อืม
มันกำลังดิ้นดิ้นดิ้นปลามันก็มากระสวบตุ๊บหมดแล้ว
โอ้
นี่
ไปครับติดตามกันต่อครับ
ครับไป หลังต่อไปครับ โอ้สุดยอดเลย
หมานอยู่ ตามกันต่อครับ ช่วงดึกๆครับ
เด็กๆครับ หลังจากกินข้าวแลงแล้ว ก็มายามมึงโอ้ยยังนี่
โอ้งูงู
โอ้โหมึงดูเลยยังนี่โอ้โห
งู
เปิดแจ็คพอตครับโอ้โห โอ้โห
งูครับ โอ้ต้อง
งูยังนี่มันมีผิดบ่นี่
โอ้ย โอ้
บ่มีผิดออกไปไปหากินไปกินมันเด้อ
ตื่นเบิด
โอ้ตื่นแล้วครับเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ฮะเด้ฮะเด้ฮะเด้
เอาอีกแล้วครับ
ฮะเด้ฮะเด้
เอาอีกแล้วครับพี่น้องป๊อดเม็ดกุ้งเลยปลาอย่างวะ โอ้ปลาเสื่อมใหญ่
คือปลาข้าวใช่ไหม
ปลาข้าวปลาข้าวเสียไป
เหมือนได้
โอ้ปลาเสื่อมปลาเสื่อม
โอ้ เป็นปลาเสื่อมครับปลาเสื่อม โอ้ปลาเสื่อมใส่สวยๆเลย ครับเสื่อม ปลาเสื่อมมากินเยอะหวกเนาะ
อืม โอ้
มีมีปลาเสื่อมเนาะน้องนี่เนาะ
ได้การได้การ
ในการครับโอ้ย ไม่มีใครฮาว นี่
มานขนาดครับมื้อนี้
มันมัน โอ้ก็กินเลือกแท้
โอ้เห็นแต่อันเงียลูกหวกอยู่เทิงพี่เนาะมันสวบแล้วมันเงียขึ้นมาอยู่เทิง
โอ้มันอยู่น้ำขาวเบ็ดเลย
อืม
นี่
โอ้ใส่สวยๆครับ
ปลาเสี่ยมครับใสสวย โอ้โหนะ ตัวเริ่มยุบ
อืมหมานครับมื้อนี้ ได้อยู่ได้กินนะครับอีสานบ้านเฮาครับ
โอ้เมื่อกี้เห็นมันงู งูตัวบักไง
<laughs>
โอ้งูยังวะ
ใช่บ่
มันจะบอกกินเบ็ดซะบ่งู
งู งูดังเหีย <laughs> ใช่บ่
มันก็จอบเบ็ดทักแท้วะ
งูตาเหีย สวบเบ็ดก็สิได้เอาตัว
พอกหนังแล้วเนาะ เออมีรุ่นเด่นเนาะ
อืม เอาไว้มื้ออื่นเช้าเนาะมื้ออื่นเช้าจั่งพากันมายามอีก ตี
ใครก็ ใครก็มาอยู่
อืม
น่ากระได
ยามมื้อเช้านี่หลุดเดะนี่เนาะ
รุดเลย
บ่ได้กินแท้ๆเรา ใส่ไว้คือเก่าครับ ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ ลุ้นนำกันครับผม ไปติดตามกันต่อครับ กล่องกระติ่ง
โอ้ลังนี้มีครับกินครับกินครับลังนี้กินครับ
ฮะ โดนบ่
โอ้ไปวะที่เจ้าปลาตอง
ปลาอิหยังหั่นน่ะปลาตองบ่
ปลาตองครับผม โอ้ขาดครับผม ปลาตองนี่ลิ
ปลาตองอีหลีโอ้
เฮ้ย
หลุดบ่
โอ้ครับ
หลุดซ้ำทันบ่
โอ้โห
<laughs> ไปซ้ำ
โอ้ย
โอ้ยมันเกาะอันนั้นเนาะ
เออ
โอ้ยผ่านถ้ามีกระตองนี่ได้ดินี่
เขาคือเรามันเกาะขักเนาะ
อืม
โอ้ยตาย
พลาดแล้ว
โอ้ยปลาตองไง
หลุดซ้ำครับ
ครูประทันเนาะโอเค
อืม
เอาไหมเอาไหม
ไต่ตัวนี้ก็ไม่ได้ตัวใหญ่กว่าเก่านะ ปล่อยไปครับตัวน้อย
อ้าวปลาตองมากินวะ
มีเนาะหนองนี่มีปลาตอง แน่นอนฮะ เรียกว่ามันมันกินสุปลาเนาะเหยื่อนี่ ลุ้นกันต่อครับ
ไปแล้วครับ
ไปซ้ำโอ้หลุดซ้ำ
จาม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 เรียบร้อย โอ้ สวัสดีตอนเช้าครับ มื้อนี้เฮามา ยามเบ็ดรอบเช้าครับ ตอนนี้ยังพัดได้มีจักทีแววจักโตเลย ที่จะเขียดหน่อย คือมิดแล้วว่ามื้อนี้วะ
เงียบกริบเลย
โอ้เมียงอ่ะ โอ้เขียด หลังจากที่เมื่อคืนเฮา มายามกลางคืนแล้วก็ตอนเช้าเขาก็มากู้เบ็ดบัดนี้ มันจะเป็นจังได เหงื่อยังคือเก่าอยู่ครับ เพราะเรามีห้อยถลอก โอ้ย ได้ได้แล้วล่ะตัวหนึ่งปลาข้อน้อย
คือแล้วล่ะ
เอ้ได้ตัวหนึ่งแล้วปลาข้อน้อยแต่ว่า ตอนนั้น กล้องมันแบตเบิดครับกล้องแบตเบิดก็เลยบ่ได้ถ่ายไว้ ก็เลยเมื่อไปซาดมาอีก
ห่อเขียดเนาะเต็มเด้อ
กระโดดกระเดียอะไรเกี่ยวกันเลย ก็บอกกินเบ็ดนะ
จาก ไม่เอาตัวมาดมเบ็ด
โอ้ โอ้ยเดี๋ยวไปไหมเบ็ดสั้นสักหลากเลย มีหลังหมูป่ะ คิดว่าต้องมีช็อตเด็ดอยู่ดอกครับต้องติดตามไปเรื่อยๆครับบรรยากาศเช้าๆ พระกีคล้องละ ต้องไปหิวเขาแล้ว
ไปลุ้นนำกันครับ
โอ้มิดเนาะ
เงียบกริบ
เงียบกิ๊บ เงียบปิดมิดจัด
ไปลุ้นนำกันครับ มีโตอยู่บ่ ใกล้สิเบิดแล้วครับเบ็ดก็ได้
ไปเรื่อยๆ เออโอ้มือ โอเคตีแล้วครับ
ที่ละ
ตีแล้ว เอ้ย
เงี้ยมันก็ปลดไปใส่เก่าเนาะ
เนี่ยใส่ปวดไปที่เรา ถ้า ปวดบริใส่มือหนาก็มกครับ ใส่มีประโยชน์
ซื้อเนาะ
เออ ลูกละเพียงเลย เนี่ย ยังไงเนี่ย
ฮะ คือคันกงจั่งซั้น
รุดสมองคือบทตีวะ
มีลุ้นเด้หั้น
เฮ้ยเฮ้ย
บ่ติง ฮะ
ว้าว
หลุด
โอ้โห
อ้อ
รุดครับโอ้
คือหลุดซั้น
โอ้ย
แม่นอันโตตีนดำๆนี่บ่
ยัก ยันเอียนหลุดอยู่ครับ
น่าจะเป็นเอียนกินนะ
น่าจะเป็นเอียนกินแล้วมันหลุด
<laughs> ลุ้นกันต่อครับ
โอ้ย
ปลาบอดเนาะ
โอ้ยจะกินมินได้ล่ะ
อ๋อ
โอ้มินมินเลยโอ้ดูอยู่เว้ย
โอ้ อะไร ปลายังไงมันเสื่อมเนี่ยเนาะ
ปลาเสื่อมแต่ว่ามันคือมินแต่ว่า ใช่ไหมก็รับเดียวหัวตาย
โอ้ยจะได้วะก็ต้องกับเดียวมาบัดนี้ เบาๆส่งมันนำจากก็ได้ เอา ปื๊ดเฮ้ยโอ้ได้ตัวนี้
ปลาเสื่อมครับปลาเสื่อม ลูกปลาข้าวลูกปลาข้าว
ได้ละ
อันนี้นี่
หาได้ไปแล้ว
โอ้ย
โอ้ยเกือบหลุดเนาะดีแล้วยังมาหลุดอยู่ถึง
ปลาเสื่อม โอ้ยสวัสดี
ฮะ
ตายใช่ไหม
ตายใส่สวยๆครับ โอ้หมานตัวนี้
ไปดิล้างน้ำพึ่งแล้วพูดพูดพูด
เออ
โอ้โหเดี๋ยวถ่ายเบิ้งครับจะจะจะเบิ้งติดตามเด้อติดตามเด้อ
โดนโดนแล้วครับฟังคุณ
เห็นแล้วพูดเห็นแล้วตัวบักใหญ่พูด
ใหญ่เด้อเนาะ
ตัวใหญ่แล้ว
ขั้นเบ็ดกงเลย
ใหญ่ใหญ่ปลาซิวแตกจากเมื่อกี้
<laughs> ลุ้นนำกันครับ
ครับโอ้ย ตัวนี้เนี่ยมันเห็นมันถึงเนาะ
อืมเท่านี้มาฟังคุณ
แม่นอยู่ว่าคือหนึ่งเนี่ย
นั่นแหละมันเหย่าแล้วนะ <laughs> สายตึงนี่ต้องแม่นเนาะ นี่จังไดก็ต้องโดน ไปลุ้นนำกันครับสิ
เอาเอา
ตัวน้อยหรือตัวใหญ่ สิเป็นเอียนหรืออิหยัง
โอ้โหไปปลาดุกวะนี่
ไป โอ้เสื่อมยักษ์
โอ้เสื่อมจากเลยเนี่ยโอ้โห
โอ้ เบาเบาเบา มาแล้วได้อีกแล้ว
นี่ครับได้อีกแล้ว ปลาเสื่อมเหมือนเดิม
โอ้
เสื่อมยักษ์โอ้โหยี่ดินแห้งเลย โอ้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 หมานครับเอ๊ะ
มานมาน <laughs>
โอ้ยังมาปักวะ
มันมีเงี่ยง ต้องระวังนะครับ
โอ้เงี่ยงปานปลาดุกเว้ย เอ้ย ปลาเสื่อม
งานนี้
หนึ่งก็ได้ต้มกระแซบครับอันนี้
อืม
โอ้
มันบ่อยากเข้าแยงเลยนะ ปลาคอก็เฮ็ดหัวจะรู้
นี่ ได้การ
มานมานนำกันครับมื้อนี้
เหลืออีกยักลังวะ
ประมาณสิบนี่ล่ะ
สิบกว่าลัง
ฮอดเนาะฮอดอยู่ดอก
ประวัติประมาณแปดหลังแปดเก้าสิบเจ็ด
อืม อืม มันมีโตอีกบ่นะ ซ้ำท้ายจักหลังไงนะ
เออบ่เนี่ยเด้
ปลาคอใหญ่
เรือมันนิ่งๆมันอาจจะติดเบ็ดเด้
ถือคั่นนะเนาะ ว่าแน่
มันดิ่งนะ
คือกัน ว่ามันมันเมื่อยดินแล้วเนาะ
เมื่อดิ่งแล้วเบิดขึ้นเลย ไหนมาดูผลงานดู
เบิ่งเบิ่งผลงานครับ
เออ อ่านี่ของ ใส่ใส่ละ ใส่ของในกันเนี่ยบ่
ใช้นำกันก็ได้ของข่อยก็หลายตัวอยู่ นี่ครับผมเบ็ดอ่าสามร้อยครับนี่ สามตัวครับ
ตัวละร้อย เด้
โอ้ได้หลายครับ
ไง
หมานอยู่ครับมัน
มาดูมาดู ห้อนพร้อม
พอกันคลิปหน้าเนาะมื้อนี้ก็หมานอยู่ครับ ไม้นี่ก็น่าสิบ่ได้มาแล้วครับเทื่อไหม
บ่มาหรอกครับลาบแล้วจื้อแล้ว
โอ้ โอ้หมานพุ่นเนาะ
โอ้ย เบ็ดสามร้อยหลังได้สามตัว
ครับผมลาไปก่อนครับผมพอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ครับผมกดแชร์กดติดตาม ให้ช่องอิสานพาหมานนำแน่ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ก็สิอ่าเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งต่อไปครับ อ่าลาไปก่อนครับ